ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหนทางเดียว ที่จะทำให้ประเทศชาติรอดพ้นวิกฤตและเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ การมีส่วนร่วม และการพึ่งพาตนเองให้มีความสุขอย่างมีศักยภาพและยั่งยืน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่จึงได้น้อมนำแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ในพื้นที่ชนบทตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและแนวคิดทฤษฎีใหม่ ด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชา มาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
ก่อนที่จะริเริ่มโครงการเนาะบ้านบ้านเราก็ ประสบปัญหาหลายด้าน นะครับ ในการทำการเกษตร แล้วประสบปัญหาเรื่องสารเคมี แล้วทีนี้คณะกรรมการหมู่บ้านเราก็คุยกันว่าเออ จะทำยังไงดีว่าที่จะจะลดในเรื่องของการ ทำลายทรัพยากรป่าไม้หรือว่าลดในเรื่องของสารเคมีพวกนี้เราก็เลยคุยกันว่า ลองปรับเปลี่ยนวิธีทำการเกษตร กันดีไหม คือจากเชิงเดียวเป็น พวกไม้ยืนต้นนะฮะปลูกสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับผม แล้วต่อมาก็มีโครงการของพัฒนาชุมชนเนาะได้ประกาศมาว่าเออมันมีโครงการของโคกหนองนาโมเดล แล้วผมก็ได้ศึกษารายละเอียดดูเออมันก็เข้ากับที่ ที่ที่คุยกันไว้ที่พวกเรา ตั้งใจว่าจะฟื้น พื้นที่ป่าหรือว่าลดสารเคมี ก็เลย เข้าลงชื่อสมัคร ครับรับสมัครคนเรือนแล้วบ้านแม่ละอุบเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบสองคนเรือน
ค่ะสำหรับสาเหตุที่เข้ามาเป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะคะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ว่างงานนะคะ ก็เลยเข้าไปสมัครเพื่อที่จะเรียนรู้งานเกี่ยวกับเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง ตัวเองก็เป็นลูกชาวนา แล้วก็พ่อแม่ก็ทำการเกษตรอยู่แล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะพัฒนาตนเองในเรื่องนี้สำหรับหน้าที่ของนพตหรือนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะคะ หลักๆก็มีอยู่ สามหน้าที่นะคะ หน้าที่ที่หนึ่งก็คือต้องเป็นผู้ที่อยู่ประจำศูนย์ ซี แอล เอ็ม นะคะ หรือเป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบระดับตำบลค่ะ นพต.แต่ละคนก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบเป็นฐานฐานไปค่ะ เพื่อชาวบ้านหรือสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการเวลาเขาไปเรียนรู้เรามีหน้าที่ที่จะสอนแนะนำอย่างนี้ค่ะ ส่วนหน้าที่ที่สองนะคะก็คือเป็นหน้าที่ที่จะต้องสนับสนุนครัวเรือนต้นแบบที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ค่ะสำหรับหน้าที่ที่สามนะคะก็คือเป็นตัวกลางที่จะสื่อทำความเข้าใจให้กับ สมาชิกค่ะที่มีความสงสัยหรือประสานงานกับ งานระดับข้างบนค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมเอามือนะคะก็คือเป็นการรวมการไปทำงานแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยค่ะ อย่างวันนี้เราไปทำงานของคุณวันต่อมาเราคุณก็มาทำของเรานะคะ ซึ่งมันก็มีประโยชน์ทางอ้อมเยอะค่ะ มันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เห็นอกเห็นใจกัน แล้วก็งานแต่ละคนก็จะเสร็จไม่มีใครทิ้งกันค่ะ
ก่อนก่อนหน้านี้ผมปลูกกล้วยครับกล้วยอย่างเดียวครับ เราไม่ได้ทำอย่างอื่นเพราะว่าผมไม่มีน้ำ เพราะว่าน้ำสำคัญที่สุดครับ ก็พอได้ยินโครงการนี้ครับ ผมได้สมัครเข้าไปแล้วได้ช่วยเหลือผม ตรงนี้แล้วผม ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างหนึ่งครับ ได้ทำ อะไรเพิ่มหลายอย่างได้ปลูกไม้ผลไม้หลายชนิดครับก็ได้รับ พริก ผักสวนครัวด้วยครับ ผักสวนครัวเกือบทุกชนิดครับที่ผมได้รับ จากโครงการโคกหนองนานี่ครับ มีกินมีใช้ในพื้นที่ของเรา เรามีน้ำใช้อย่างเพียงพอด้วยครับ วันนี้ ได้ทำกิจกรรมสั่งอย่างด้วยกันนะครับคือหนึ่งทำปุ๋ยหมัก สองทำแปลงผัก อย่างที่สามก็คือทำ อุดน้ำรั่ว ของบ่อครับ สามอย่างนะครับ การทำงานเป็นทีมแบบนี้ดีอย่างครับ ได้ มีความสามัคคีกันช่วยเหลือกัน ครับ
ตอนที่ดิฉันยืนอยู่นี้เป็นแปลงของศูนย์เรียนรู้ระดับตำบลนะคะ เป็นศูนย์ของพี่ชาตรีเมธานอนค่ะ พี่ชาตรีแกเขามีความสนใจในเรื่องนี้ แกก็เลย ไปสอบถามเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ
มีต้นกล้วยลอมกอนแล้วก็อะโวคาโด โซนโอนมีหลายอย่างครับ เต็ม ไม้ผลไม้ยืนต้นนะ ป่า ทุกอย่างมันจะมีหมด
ค่ะสำหรับในแปลงของศูนย์ ซี แอล เอ็ม ของเรานี้นะคะ มีทั้งหมดประมาณ สิบสอง ไร่ค่ะ แล้วในนี้นะคะก็จะมีการขุดบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเป็นการรองรับน้ำค่ะ ฐานเรียนรู้ในนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด เก้า ฐานค่ะ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอกัลยาณิวัฒนานะคะ จะเห็นว่ามีบทบาทชัดเจนในเรื่องของการทำโครงการโคกหนองนาในพื้นที่ตำบลแจ่มหลวงมากๆนะคะ ให้การสนับสนุนอย่างเช่นเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเกี่ยวกับ วัสดุอุปกรณ์ การสนับสนุนครัวเรือน แต่ละครัวเรือนที่เข้ามาร่วมโครงการนะคะ แล้วก็การจัดการให้ความรู้การอบรมก่อนที่จะเริ่มลงมือปฏิบัติในแปลงของตนเองนะคะ
โคกหนองนาเนี่ยมันมันมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งในเรื่องการบริหารจัดการไฟป่า ว่าพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยทุกปีมันจะมีเรื่อง ปัญหาหมอกควันไฟป่า น้ำนี่เป็นปัจจัยแรก ที่ต้องใช้ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยน้ำแหล่งน้ำเข้าข้าง เข้าข้างมีน้อยเนาะบางทีเราควบคุมช้ามันก็เสียหายเยอะ แต่พอมี โคกหนองนาโมเดลเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะการทำการเกษตร มันตอบโจทย์ในเรื่องของบริหารจัดการไฟป่าด้วยในพื้นที่ มันจะมีน้ำ เก็บกระจายกันใน พื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการนะฮะ ไฟลามหรือว่าไฟป่าไหม้ขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถเอา ดึงน้ำจากโคกหนองนาเนี่ยที่ที่เราได้ขุดสระไว้เนี่ยได้